เมื่อวานนี้เนี่ยทางกลุ่มหมอกลุ่มหนึ่ง นำโดยแพทย์หญิงอรพันธ์เมธาดีโลกุลรักษาการประธานสหพันธ์ผู้ปฏิบัติงานด้านการแพทย์และสาธารณสุขแห่งประเทศไทยหรือสผพท.คุณหมอถาปนวงศ์ตั้งอุไรวรรณรองประธานสหพันธ์ไปร่วมกันแถลงข่าวครับ โดยทางคุณหมอผู้ชายเนี่ยคุณหมอถาปนวงศ์ก็บอกว่า เมื่อวันที่ 12 ตุลาคมเนี่ยเขาพบว่าคุณหมอไพจิตรวราชิตปลัดกระทรวงสาธารณสุข เหมือนกับแอบไปทำข้อสรุปความคิดเห็นใน 12 ประเด็นที่จะเสนอแนะ ต่อร่างพรบคุ้มครองผู้เสียหายถ้าคุณผู้ชมจำได้ว่าร่างนี้มีปัญหา หมอกลุ่มหนึ่งก็ไม่เอาบอกถ้าเอาออกมาแล้วจะประท้วงจะแต่งดำจะยุติการให้บริการอะไรสารพัดเนี่ยนะครับทางฝ่ายภาคประชาชน NGO ก็บอกว่ามันต้องผลักดันกฎหมายฉบับนี้ออกเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชน เขาจะได้ฟ้องร้องหมอน้อยลงมีเรื่องกันน้อยลง แล้วก็เป็นเรื่องกันมาโอ้โหยืดเยื้อแต่งดำไปประท้วงกันที่สภาต่อเนื่องแล้วก็บอกงั้นตั้งกรรมการร่วม ประชุมร่วมกันคุณหมอชุดนี้ก็เลยมาแถลงเมื่อวานบอกว่าเพราะหลังจากตั้งกรรมการร่วมกันได้ข่าวมาทำนองที่ว่าปลัดไพจิตรเนี่ย คุณหมอไพจิตรคล้ายๆกับแอบไปทำข้อสรุปเองทั้งที่ประชุมหลายกรรมการ 63 คนยังไม่ได้สรุปเลยแต่ปลัดเหมือนกับไปรวบรวม ไปหมกเม็ดสรุป และผ่านความเห็นคณะกรรมการแค่ 11 คน คนอื่นเขาไม่เห็นด้วยทำนองนี้ปรากฏว่ามันไม่ได้แถลงเรื่องนี้เรื่องเดียว มีเรื่องที่มันลามตามมาก็คือภาพที่เห็นเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะ คุณหมอถาปนวงศ์ก็บอกว่านอกจากนี้ยังมีความเคลือบแคลงในพฤติกรรม เรื่องของศีลธรรมจริยธรรมของหมอไพจิตรปลัดกระทรวง ไปปรากฏใน YouTube วันที่ 11 พฤศจิกายน จนทำให้ภาพลักษณ์ของกระทรวงเสียหาย ทำให้คุณหมอไพจิตรออกมารับผิดชอบคือขอให้คุณหมอไพจิตรเนี่ยออกมารับผิดชอบตามหลักจริยธรรม ว่ามันเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น แล้วก็เรียกร้องบอกอย่างคุณหมอเกรียงศักดิ์วัชระนุกูลเกียรติประธานชมรมแพทย์ชนบทมักออกมาตอบโต้แถลงข่าวอย่างทันควันเวลากลุ่มหมอที่เขาออกมาต่อต้านเรื่องพรบฉบับนี้ทางหมอชมรมแพทย์ชนบทที่เป็นหมอกลุ่ม NGO เนี่ยนะครับเขาก็ออกมาสนับสนุนพรบนี้ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อชาวบ้านคุณหมอกลุ่มนี้ซึ่งไม่ถูกกันเนี่ยนะฮะเขาเป็นอีกค่ายนึงอีกขั้วหนึ่งเนี่ย ก็ออกมาบอกว่าเอาแล้วทำไมทีอย่างเงี้ยหมอเกรียงศักดิ์ชมรมแพทย์ชนบทไม่ไปตรวจสอบการทุจริต ประเด็นที่ปปช.เขาชี้มูลความผิดอาญาแผ่นดินกรณีคุณหมอวิชัยโชควิวัฒน์ อดีตคุณหมอกระทรวงสาธารณสุขไปทุจริตเบิกจ่ายเงินเรื่องน้ำมันรถยนต์ถึง197 ครั้งไม่เห็นมาตรวจสอบเลยคือชมรมแพทย์ชนบทไม่เห็นมาตรวจสอบเลยอะไรประมาณนี้เนี่ยนะฮะ คุณหมอไพจิตรก็เหมือนกับไม่นำรายงาน เรื่องการชี้มูลความผิด ไปสอบต่อว่าเป็นยังไง ไปสรุปทำนองที่ว่าทุกอย่างเนี่ย มันมีการรับผิดชอบไปแล้วลงโทษไปแล้ว หมอกลุ่มนี้ที่มาแถลงข่าวก็เลยออกมาบอกงี้ครับบอกว่าหมอ3คนก็คือหมอไพจิตรปลัด คุณหมอวิชัยโชควิวัฒน์อดีต คุณหมอผู้ใหญ่ในกระทรวงสาธารณสุขท่านเกษียณไปแล้วเนี่ยนะฮะไปอยู่ในองค์การเภสัชกรรมไปอยู่ในปรึกษาในสปสช.รวมทั้งคุณหมอเกรียงศักดิ์ ซึ่งเป็นหมอชมรมแพทย์ชนบท3คนเนี่ย คล้ายๆกับเป็นลูกพี่ลูกน้องรู้จักรุ่นพี่รุ่นน้องกันมาเหมือนกับช่วยกันอะไรประมาณนี้ ทางหมอท่านนี้ก็เลยแถลงบอกว่าเนี่ยไปตรวจสอบจริยธรรมหมอไพจิตรหน่อยก็เอารูปถ่ายมาโชว์ ซึ่งได้มาจาก YouTube เนี่ยนะครับว่าหมอไพจิตรเหมือนกับมีปัญหาเรื่องชู้สาวไปกอดนัวเนียกับนักศึกษาผู้หญิง แล้วเหมือนกับกล้องไปแอบถ่าย ก็ปรากฏว่าสื่อมวลชนก็เข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์ YouTube มีคนใช้นามแฝงว่ามอน่า1231และก็ hotpic 009ไปเอาภาพถ่ายของชายสูงวัยกำลังนั่งกอดคอเคลียร์กับหญิงสาวสวมชุดนักศึกษาโพสต์ใน YouTube 2 ภาพ โดยผู้ชายสูงวัยดังกล่าวเนี่ยครับในเว็บบรรยายระบุบอกเป็นหมอไพจิตรวราชิตปลัดกระทรวงสาธารณสุข ภาพทั้งสองภาพมีคุณภาพไม่ค่อยคมเบลอด้วย ปรากฏว่าอย่างภาพแรกเนี่ยนะครับก็บอกชายสูงวัยในภาพทั้งสองภาพเนี่ย ลักษณะก็ไม่เหมือนกัน1กับ2ไม่เหมือนกันภาพหนึ่งผู้ชายคนแรกในคลิปที่มีชื่อว่าคุณนายแพทย์ไพจิตร ช่วยกันดูหน่อยไม่น่าเกิดขึ้นเลยใช้หัวข้ออย่างนี้นะฮะ คือเป็นภาพสวมแว่นมีผมบาง ภาพส่วนศีรษะกับลำตัวดูไม่ค่อยสมดุลกันเท่าไหร่ อีกคลิปหนึ่งใช้ชื่อว่านายแพทย์ไพจิตรความลับไม่มีในโลกยังมีอีกเยอะ ก็พบว่าชายคนนี้กลับมีผมดกดำหนามากกว่าคลิปแรก ทั้งที่เขาบอกใช้ชื่อหมอไพจิตรเหมือนกันแต่ว่า ผมไม่เหมือนกัน ขณะเดียวกันภาพคลิปก็ยังเบลอๆรูปผู้หญิงในคลิปก็ไม่เหมือนกันน่าจะเป็นคนละคน โดยเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมามีคนสนิทนักการเมืองคนหนึ่งพยายามจะนำรูปคลิปดังกล่าวมาเผยแพร่กับสื่อมวลชน เนี่ยครับก็คือเหมือนกับเป็นเรื่องศีลธรรมไปกอดจูบรูปคำอะไรประมาณนี้ คล้ายๆกับว่าให้ตรวจสอบ จริยธรรมของคุณหมอไพจิตรหน่อยไหม ก็ปรากฏว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยฮะเมื่อวานทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขคุณหมอไพจิตร ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีเลยฮะ ดำเนินการกับคนที่เผยแพร่คลิป ลงอินเทอร์เน็ต มือดีที่เผยแพร่คลิปเหตุการณ์นี้คุณหมอรู้เรื่องแล้วตั้งแต่เดือนตุลานะครับ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบว่าใครกระทำผิดให้ ICT ไปเช็คว่าใคร โดยปลัดกระทรวงยืนยันบอกว่าตัวเองบริสุทธิ์ไม่ได้มีพฤติกรรมอย่างที่ปรากฏในภาพแน่และก็ไม่ใช่ตัวเองเตรียมฟ้องฐานหมิ่นประมาทกลุ่มหมอที่ไปแถลงข่าว ที่รัฐสภากล่าวหาว่าผมมีการกระทำดังกล่าวถือเป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาการทำแบบนี้ไม่ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันแล้ว มันเกินจุดนั้นมาแล้วตอนนี้มอบหมายให้ทนายความดำเนินการเด็ดขาด ปลัดบอกครับบอกว่าจริงๆตนถูกโจมตีผ่านเทคโนโลยีต่างๆโดยเฉพาะ SMS มาตั้งแต่รับตำแหน่งแล้ว แต่ครั้งนี้ถือว่าโดนหนักสุดแต่ก็ยอมรับว่าการทำงานต้องอยู่ท่ามกลางคนสองฝ่ายมีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเมื่อรับตำแหน่งก็ตั้งใจทำงานก็ถือว่าเห็นแตกต่างกันเป็นพี่เป็นน้องกันแต่เล่นแบบนี้มันแรงเกินไป ไม่ใช่พี่น้องแล้วแบบนี้เนี่ยคุณหมอบอกอย่างนี้นะฮะ ผู้สื่อข่าวก็ถามบอกปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากความขัดแย้งทางการเมืองหรือเปล่า คุณหมอบอกไม่น่าจะใช่เนื่องจากตนพยายามทำงานสนองนโยบายทุกอย่าง นโยบายอะไรที่เกี่ยวกับประโยชน์ต่อประชาชนก็เต็มที่การอนุมัติงบก็ไม่มีปัญหามีการจัดสรรงบประมาณที่เป็นประโยชน์ตลอดหากมีปัญหาเรื่องงบก็คงไม่มีนโยบายออกมาแบบนี้หรอก จึงไม่คิดว่าจะขัดแย้งกับทางการเมือง เรื่องนี้มีการส่ง SMS ไปยังมือถือของคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีสาธารณสุข และก็ผู้บริหารสาธารณสุขทุกคนยกเว้นตัวผมคนเดียวแต่ตัวรัฐมนตรีสาธารณสุขให้ความกรุณาไม่ถามเรื่องดังกล่าวซึ่งส่วนตัวก็ไม่ได้ขัดแย้งในเรื่องการทำงานกับรัฐมนตรี ยังเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ ตัวเองยืนยันว่าไม่ใช่คนที่ปรากฏ ในคลิปนะฮะ นี่ครับเป็นเรื่องเลยฮะกลายเป็นเรื่องใหญ่เช้านี้ลงพาดหัว ก็มี บรรยากาศเมื่อวานทางคุณหมอที่เขาแถลงข่าวโชว์ภาพ มีสั้นๆไหมฮะลองไปฟังดูฮะ ไม่มีนะฮะเพราะว่าเสียงคลิป ฟังเสียงคุณหมอแถลงข่าวอาจจะขาดๆตอนฟังไม่ชัดนี่ก็เป็นภาพ2คลิปนะฮะที่เขาเทียบให้ดูว่าผู้หญิงคนละคนและผู้ชายก็แปลกๆอยู่เพราะว่าทนคนทางขวาผมน้อยคนทางซ้ายผมดก
ค่ะ
หน้าก็เขาบอกคล้ายแต่ก็ไม่ชัดมันเบลอ
ก็ไม่ใช่
แล้วก็สัดส่วนหัวกับลำตัวดูจริงๆแล้วมันก็ ไม่สมส่วนด้วย
เหมือนคนทางซ้ายดูจะหนุ่มกว่าคนทางขวานิดนึงหรือเปล่า
เหมือนกับไปตัดต่ออะไรหรือเปล่า
ดูจากศีรษะนะ
มาใส่ร้ายอะไรทำนองนี้ไหม
ขอ ขออภัยนะคะแต่ว่าลองดูจากตรงศีรษะเนี่ยถ้าเป็นภาพขวาเนี่ยศีรษะจะผมน้อยขึ้นไปแบบโค้งเลยแต่ว่าทางภาพทางซ้ายเนี่ยตรงข้างหน้าจะมีผมนิดนึง
ดกหน่อยอ่ะ
จะผมเยอะกว่าหน่อยนึงนะคะ
นี่ฮะอันนี้ต้องเตือนนะครับคนที่ชอบแพร่คลิปคือผมก็คุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกเขามีวิธีตรวจนะฮะ
อืม
เขามีผู้เชี่ยวชาญคนเก่งคืออาจจะคิดว่าเราไปโพสต์ไม่ได้ใช้ชื่อตัวเอง
ค่ะ
ไปแอบโพสต์แต่เขาสาวต้นตอได้
จากเครื่องไหนก็ได้ ใช่
มันมี IP อยู่คุณเข้าร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่กฎหมายกำหนดบอกเขาติดกล้องวงจรปิดเอาไว้เขาเก็บข้อมูลในถัง
อืม เขาเก็บข้อมูลถูกต้อง
ต้องเก็บถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ90วัน3 เดือน
ค่ะอือฮึ
ย้อนเช็คไปได้ว่าไอ้คลิปเนี่ยมันเข้าสมมติคนแอบไปใช้ไม่ใช่บ้านตัวเองใช่ไหมฮะกลัวตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์เจอ IP ไปใช้เน็ตคาเฟ่ไปใช้ที่สาธารณะ เขาก็ไปเช็คย้อนหลังว่าไอ้วันนั้นน่ะตอนโพสต์ตอนเที่ยงเนี่ยใครมานั่ง
แล้วในนั้นเขาก็มีวงจรปิดอีก
มีวงจรปิดจับภาพกฎหมายกำหนดบอกคุณห้ามลบข้อมูลตรงนี้90 วันเอาไปเช็คย้อนหลังฮะไล่ไปแล้วมามีหลายกรณีที่คิดว่าไปโพสต์ข้างนอกไม่โดนหรอก
<chuckles> ค่ะ
ตำรวจไปรอหน้าประตูบ้านเลยฮะ
อืม
เจ้าตัวออกมาสะดุ้งเลยฮะรู้ได้ไง
เรามี
เข้าไปเช็คในคอมมีข้อมูลกับ ภาพที่ตัวเองไปโพสต์ไว้เป็นหลักฐาน ติดคุกแล้วฮะ
ตำรวจเรามีข้อมูลพวกนี้อยู่สืบได้สืบได้
คือมันมีผมคุยกับคนเชี่ยวชาญไอทีมันมีกระบวนการเช็คแล้วกู้ข้อมูลด้วยฮะ คนที่เล่นเน็ตเล่นคอมคงจะทราบดีว่าลบไปแล้ว ดาราหลายคนเอาคอมที่ว่าลบ delete ไปแล้ว เจอโปรแกรมหนึ่ง recover ข้อมูลมาใหม่ฮะภาพเพิ่มออกมาออกเห็นหมดเลยฮะข้อมูลพวกนี้ก็เหมือนกันคืออย่าคิดว่าโพสต์แล้วใช้ name เนี่ยมันจับไม่ได้หรอก
ค่ะ
ถึงเวลาจับได้ในโทษหนักนะ
ใช่